วิเคราะห์บอลก่อนเกม หงแดงฟัดสิงห์บลูเดิมพันแชมป์คาราบาวครับ สวัสดีแฟนๆทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ป๋องเดลิเวอร์นะครับ วันนี้เราจะพากันมาชมบทวิเคราะห์เจาะลึกในศึกฟุตบอลคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งเป็นการโคจรมาพบกันระหว่างสิงโตน้ำเงินครามเชลซีพบกับหงแดงลิเวอร์พูล โดยทั้งคู่จะทำการแข่งขันกันที่สนามเวมบลีย์ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก ส่วนจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจนั้นมาติดตามรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันด้วยเส้นทางในรายการนี้ของทั้งสองทีมนะครับว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไร โดยทางฝั่งเชลซีออกสตาร์ทในรายการนี้ด้วยการลงเล่นในรอบที่สาม เปิดบ้านเสมอกับแอสตันวิลล่าในเวลาปกติ เก้าสิบ นาที หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ก่อนที่จะเป็นฝ่ายดวลจุดโทษเอาชนะไปได้ สี่ ประตูต่อสาม ในรอบที่สี่ เปิดบ้านเสมอเซาท์แฮมป์ตัน ในเวลา เก้าสิบ นาที หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ก่อนที่จะดวลจุดโทษ เอาชนะ ไปได้อีกครั้งด้วยสกอร์เดิมนะครับ สี่ ประตูต่อสาม รอบก่อนรองชนะเลิศบุกไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ถึงถิ่น สอง ประตูต่อศูนย์ และในรอบรองชนะเลิศสามารถเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไว้ได้ด้วยสกอร์รวมที่ท่วมท้น สาม ประตูต่อศูนย์ ในขณะที่ฝั่งลิเวอร์พูลออกสตาร์ทในการลงเล่นในรอบที่สามเช่นกัน ด้วยการบุกไปถล่มเอาชนะนอริชได้ถึงถิ่น สาม ประตูต่อศูนย์ ในรอบที่สี่บุกไปเอาชนะทีมรองบอลอย่างเปรสตันนอร์ทเอนจากลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพได้ สอง ประตูต่อศูนย์ ในรอบก่อนรองชนะเลิศเปิดสนามแอนฟิลด์เสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงเวลาปกติ สาม ประตูต่อสาม ก่อนที่จะเป็นฝ่ายเอาชนะจุดโทษไปได้ด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อสี่ และในรอบรองชนะเลิศ สามารถเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ด้วยสกอร์รวมสองนัด สอง ประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือ line up สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมในค่ำคืนนี้นะครับ เชลซีภายใต้การนำทีมของโทมัสทูเคิลคาดว่าเนจะมาในระบบการเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูเป็นของ เกปาอาริซาบาลากาแผงหลังสามคนประกอบไปด้วยแอนเดรสคริสเตนเซน เตียโกซินวา และอันโตนิโอรูดิเกอร์ แผงกลางสี่คนประกอบไปด้วยเซซ่าอัสปิริเกตาเอ็นโกโลกองเต้ จอร์จินโย และมาร์กอสอลองโซ ในขณะที่แดนลุกสามคนประกอบไปด้วยเมสันเมาส์และคริสเตียนพูลิซิชรับหน้าที่เป็นหน้าต่ำโดยวางไคฮาแวร์ตเอาไว้เป็นกองหน้าตัวเป้าในเกมนี้นะครับ มากันที่ทางฝั่งลิเวอร์พูลบ้างภายใต้การคุมทัพของเจเกนคล็อปจะมาในระบบเก่งของเขาก็คือ สี่ สาม สาม โดยผู้รักษาประตูในเกมนี้เป็นหน้าที่ของเควินเคเลเฮอร์ ที่ลง เล่นมาตั้งแต่รอบแรกๆนะครับนัดนี้ก็จะได้ลงเล่นในเกมนัดชิงซึ่งเป็นการเล่นนัดชิงครั้งแรกในชีวิตของเขาด้วย แผงหลังสี่คนประกอบไปด้วยเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนโจเอลมาติปเวอร์คิวฟันไดและแอนดรูโรเบิร์ตสัน กองกลางสามคนใช้ชุดที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็คือจอร์แดนเฮนเดอร์สันฟาบินโญและเตียโก้คานาล่า ส่วนสามประสานในเกมบุกก็ยังใช้ชุดเดิมจาก การลงเล่นในเกมลีกล่าสุดที่ถล่มเอาชนะลีดยูไนเต็ดไปได้ขาดลอยหกประตูต่อศูนย์นำทัพโดยโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซาดิโอมาเน่และลุยดิอาสนะครับ และนี่ก็คือโฉมหน้าดาวซันโวในรายการนี้ของทั้งสองทีมนะครับโดยทางฝั่งเชลซีคนที่ทำประตูได้มากที่สุดในรายการนี้ก็คือ ไคฮาแวร์ตนะครับซึ่งยิงไปสองประตูจากการลงเล่นในรายการนี้ไปแล้วทั้งหมดสองนัด ในขณะที่ทางฝั่งลิเวอร์พูลคนที่ยิงประตูในรายการนี้ได้มากที่สุดนั่นก็คือทาคุมิมินามิโนะ โดยศูนย์หน้าชาวญี่ปุ่นซัดไปแล้วถึงสี่ประตูบวกกับอีกหนึ่งแอสซิสต์จากการลงสนามในรายการนี้ไปแล้วทั้งหมดห้านัดนับว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ วิเคราะห์เกมรอบชิง by ป๋องเดอะริเวอร์ สำหรับเกมนี้เป็นเกมนัดชิงชนะเลิศเป็นศึกศักดิ์แห่งศักดิ์ศรีของทั้งสองทีม และด้วยการเป็นที่ทีมใหญ่ด้วยและการด้วยเป็นทีมใหญ่ด้วยกันทั้งคู่คาดว่าทั้งสองทีมน่าจะเตรียมการรับมือมาเป็นอย่างดี แม้ว่าสื่อหลายสำนักนะครับจะยกให้ลิเวอร์พูลดูเป็นต่ออยู่ก็จริงจากการเล่นเกมบุกที่ดุดันและจัดจ้าน แถมในตอนนี้ลิเวอร์พูลซัดไปแล้วถึงหนึ่งร้อยหกประตู รวมทุกรายการซึ่งมากที่สุด ซึ่งเป็นทีมจาก เกาะอังกฤษที่ทำประตูได้มากที่สุดในขณะนี้ด้วยเหตุผลนี้เองครับจึงทำให้ ทัพหงส์แดงของเราถูกยกให้ดูดีมีภาษีดีกว่าในเกมนี้แต่ก็จะประมาท ขุนพลสิงโตน้ำเงินครามไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับเนื่องจากชื่อชั้นและศักยภาพของพวกเขานั้นก็ดูแข็งแกร่งพอๆกันกับเราแถมยังมีดีกรีไปถึงแชมป์สโมสรโลกทีมล่าสุดอีกด้วย อีกทั้ง การทำทีมของโทมัสซูเคิลซึ่งขึ้นชื่อว่า เป็นคนที่คุมทีมได้เขี้ยวลากดินที่สุดคนหนึ่งในยุโรปและเป็นคนที่เล่นเกมรับกลุ่มได้เป็นอย่างดี ถ้าหากพวกเขาได้เป็นฝ่ายขึ้นนำก่อนก็จะเป็นเรื่องยากพอสมควรนะครับที่ว่าพวกเขา จะเพียงพล้ำพลาดท่า แต่ถึงยังไงก็ตามนะครับ ผมยังเชื่อว่าด้วยมาสมองและกึ๋นของกุนซือที่ชื่อเจอร์เกนคล็อป น่าจะมีกลยุทธ์ที่เด็ด วางมาเรียบร้อยแล้วว่าจะแก้เกมแก้ลำทางเชลซีอย่างไร และด้วยฟอร์มในตอนนี้ของพวกเราทุกคนนะครับ ของผู้เล่นทุกคนในตอนนี้ต้องบอกว่าพากัน top form ทุกตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูกองหน้ากองกลางกองหลังทุกคนพากัน top form อยู่ในฟอร์มที่ดีและมีความมั่นใจสุดๆอีกทั้งการเข้ามาในทีมของหลุยส์ ดิอาซของเราเนี่ย มันเป็นการเพิ่มมิติในเกมบุก สร้างความอันตราย ได้มากยิ่งขึ้นน่าจะสร้างความปั่นป่วนให้กับ แผงเกมรับเชลซีแน่ๆเนื่องจากว่า ทางเชลซียังไม่เคย ดวลกับดีอาร์ตมาก่อนซึ่งดีอาร์ตเองเนี่ยน่าจะเป็นตัวแปรสำคัญเนื่องด้วยเขา มีทักษะการเล่นที่สูง สร้างความวูบวาบหวือหวาในเกมรุก ให้กับฝั่งเดอะคอปได้เป็นอย่างดี มีการเข้าทำที่ดูหลากหลายกว่า มากขึ้นและความมั่นใจมาเต็มซึ่งผิดกับทางฝั่งเชลซีนะครับที่เกมบุกของพวกเขาดู จะ ทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรยิงประตูได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็น จนต้องอาศัยทีเด็ดจาก ฝั่งเกมรับซะมากกว่าเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นแล้ว ผมฟันธงเลยว่าพลพรรคหงส์แดงของเราจะเป็นฝ่ายที่สุขสมหวัง เชือดสิงห์บลูในเวลาปกติไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง ผงาดคว้าแชมป์คาราบาวไปได้ในที่สุดผมเชื่ออย่างนั้นครับผม ว่า แฟนบอลเดอะคอปของพวกเราทุกคนจะได้สุขสมหวังในค่ำคืนนี้แน่ ฟันธง ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว สนใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน ป๋องเดลิเวอร์กันทุกคนนะครับขอบคุณครับ